โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูโค้งสุดท้ายสำหรับการไปสอบข้าราชการท้องถิ่นในปี หกแปด กันนะครับ ก็คือการสอบสัมภาษณ์นั่นเอง อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาอยู่ในหน้าของ เว็บกรมส่งเสริมนะครับ ก็คือหน้าที่เราสมัครกันเนี่ยหลายๆคนยังงงอยู่เนาะในส่วนของการสอบสัมภาษณ์นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคมปี หกเก้า นะครับนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราเราจะมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงโค้งสุดท้ายพรุ่งนี้จะไปสอบอยู่แล้วใช่ไหมโอเคผมพยายามจะรีบทำคลิปแล้วก็ลงให้เร็วนะฮะก็คือผมเนี่ยจะไปสอบในตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์นะครับในเขตภาคเหนือนะครับเขตสองเนาะผมก็กดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับซึ่งรายละเอียดเขาบอกว่ากำหนดการต่างๆและสถานที่เนี่ยคือเรารู้แล้วว่าก็คือที่ หอประชุมบึงราชนกนะครับอยู่ที่ตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ผมก็ได้ไปสำรวจ คร่าวๆมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการจัดสำหรับการสอบปีนี้เป็นแบบไหนนะครับก็คือให้เพื่อนๆเตรียมตัวก่อนสำหรับใครที่สอบภาคเหนือเขตสองนะครับก็เนี่ยเรามาลองดูกันนะก็คือห้องประชุมนะครับ นครสารลวงสองแควนะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้นะครับก็คืออาคารนะครับอาคารเป็นเหมือนคล้ายๆอาคารโดมนะครับเป็นหอประชุมเนาะสีฟ้าๆนะครับก็คือเอาง่ายๆเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาจากทางสายหลักนะครับนะเลี้ยวเข้ามาเนี่ยตรงมาน่าจะมาสัก กิโลถึงสองกิโลนะครับมันจะเป็นสวนสาธารณะที่เขาใช้สำหรับการออกกำลังกายจะเป็นเขตการรับผิดชอบของอบจ.พิษณุโลกนะครับนะซึ่ง ก็คือได้ข้อมูลมาก็คือมีเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม ไลน์ นะครับได้ไปถ่ายมาน่าจะเป็นเมื่อวานมั้ง วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็คือเนี่ย รูปภาพก็คือห้องประชุมนะครับนะก็คือตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นจุดของการลงทะเบียนนะครับจุดของการลงทะเบียนดูยังไงนะครับให้เรากลับไปดูในส่วนของเอกสารนะครับ ลำดับต่างๆนะครับของเรานะฮะอย่างเช่นของผมนะคือได้วันที่ ยี่สิบแปด ช่วงเช้านะครับนะก็คือตำแหน่งนักวิชาการคอมเนี่ยของผมลำดับนะครับที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะอ่าตรงนี้นะครับลำดับ ยี่สิบเอ็ด นะครับบอกว่าให้มานะครับลงทะเบียนในรอบที่หกนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมรอบที่ลงทะเบียนมันจะมี สิบ รอบด้วยกันนะครับผมไม่แน่ใจว่า สิบ รอบเนี่ยสิบ รอบเช้าหรือ สิบ รอบบ่ายรวมกันนะเออให้เพื่อนๆดูรอบของตัวเองนะครับก็อาจจะเรียกเป็นรอบนะครับนะและจุดลงทะเบียนนะครับจุดลงทะเบียนของผมเนี่ยได้จุดลงทะเบียนหมายเลข สิบเอ็ด นะครับแสดงว่าผมต้องไปโต๊ะหมายเลข สิบเอ็ด น่าจะมีข้อมูลของเราอยู่นะครับอ่าแล้วก็ลำดับนะครับของผมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพั หนึ่งร้อยหก นะครับ ในช่วงเวลาการลงทะเบียนนะครับ ก็คือในส่วนของ เก้าโมงเช้านะครับ ถึง สิบเอ็ดโมงใช่ไหม ก็คือช่วงแบบสายๆหน่อย เพราะมันจะมีชุดชุดแรกนะครับ ก็คือ เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้า น่าจะเป็นช่วงแบบว่า น่าจะเป็น ห้ารอบแรกนะ ผมน่าจะเป็น ห้ารอบหลัง เพราะมันมี สิบ รอบนะครับ อันนี้ส่วนของภาคเช้านะ ภาคบ่ายก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ให้เพื่อนดูกันด้วยนะครับ เผื่อเขาเรียกนะครับ ลำดับ รอบเขาเรียกรอบของการเรียกอะ รอบไหนเราเข้าไปอัดกันไม่แน่เขาอาจจะยังไม่รับลงทะเบียนก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนให้ดูกันคร่าวๆนะ เพื่อนๆจะได้แบบเอ่อมีข้อมูลเนาะสำหรับการเตรียมตัว เพราะว่าปีนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าห้องสอบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ห้องสอบสัมภาษณ์ในปีนี้จะเป็นอาคารด้านในนะครับ จะมีโต๊ะนะครับ ยาวๆนะครับ หนึ่งตัวนะ โต๊ะ โต๊ะยาวนะครับ มีกรรมการนั่งเก้าอี้ เห็นไหม เห็นในรูปนะครับ นั่งเก้าอี้เนี่ยคือ สาม ท่านนะครับนะ แล้วก็มีโต๊ะขาว หนึ่งตัวสำหรับผู้สอบสัมภาษณ์อย่างเรานะครับ แปลว่าจากในรูปภาพนี้นะครับ ที่ ที่เห็นนะครับ ก็แสดงว่ามันมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ คือ ห้า นะครับ ห้า แถวนะครับ คูณเข้าไปฝั่งนี้ผมนับได้ประมาณ เจ็ด ตัวนะครับ ห้า เจ็ด สามสิบห้า เป็นไปได้ว่าในห้องนี้เสียงมันน่าจะระงมเหมือนนกกระจอกแตกรังประมาณนั้นเลย คือ เราจะต้องแนะนำตัวนะครับ ให้เสียงดังฟังชัดนะครับ เพราะว่าทุกคนจะพยายามนะครับ อธิบาย present ตัวเองเนาะ แล้วก็กรรมการอาจ ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาพร้อมกันทั้งหมด สามสิบห้า คนเลยไหมนะครับ หรือเขาเรียงเผื่อไว้ก่อน อันนี้ยังไม่รู้ เดี๋ยววันจริงมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังก่อน แต่เราดูข้อมูลคร่าวๆแล้วนะครับ ให้ทุกคนไม่ ไม่รู้ว่าสนามอื่นจะทำแบบนี้ไหม อาจจะแยกเป็นห้องประชุมเล็กๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่มาภาคเหนือเขตสองนะครับ อยากให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ พูดเสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็พยายามฟังคำถามของคณะกรรมการให้ดีนะครับ เพราะว่าเสียงอ่ะมันจะฟังโต๊ะนู้นโต๊ะนี้นะครับ มันจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นโฟกัสที่กรรมการด้านหน้าเรานะครับ ทั้งสามท่านว่าท่านต้องการให้เราพูดอะไรนะครับ เขาถามอะไรอยู่นะครับ อ่า ในส่วนของการเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงสำหรับใครที่อยู่เขต ผมอยู่จังหวัดนครสวรรค์เนาะ เออ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้า เอ่อ แมปแป๊บหนึ่งนะครับ พิมพ์ไปที่บึงราชนกนะครับ อ่า พอดี เมื่อกี้เตรียมข้อมูลไว้แต่ปิดหน้าไปซะแล้วนะฮะ อ่า บึงราชนกนะครับ มันจะมีเขาเรียกไง ผมเดินทางจากนครสวรรค์นะครับนะ ต้องบอกก่อนนะครับ ไปที่พิษณุโลกเนี่ย ก็คือถ้าเป็นเส้นสายตรงนะครับ สายตรงก็คือเส้น หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับถนนนะ หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ นะครับมันก็จะวิ่งสายตรงไปเลยนะครับซึ่งในช่วงระหว่างเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ถึงช่วงพิจิตรอ่ะมันจะมีช่วงของการทำถนนอยู่นะครับซึ่งตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วมันยังทำไม่เสร็จแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับอาจจะอีกเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถน่าจะติดมากเลยในช่วงของการไปสอบสัมภาษณ์เพราะคนที่จะเดินทางนะครับในช่วงแบบว่าภาคเหนือตอนล่างเนี่ยไปไปเจอกันที่พิษณุโลกนะครับ ผมได้รอบเช้านะผมไม่ต้องออกแต่มืดเลยเพราะผมไม่ได้แบบไปจองที่พักอยู่ที่พิษณุโลกนะครับเพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปเนี่ยขอให้เตรียมตัวผมอาจจะใช้เส้นที่มันอ้อมหน่อยผมจะไปเส้นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับนะที่อาจจะต้อง ไปทาง พิจิตรนะครับนะเลาะไปทางอีกเส้นหนึ่งนะครับเพราะว่าผมกลัวว่าถ้ารถติดมากๆนะครับจะทำให้การเดินทางเนี่ยถ้ารถมันติดหนึ่งคันนี่เราออกนอกเส้นทางไม่ได้เลยนะครับหยุดชะงักไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในวันที่เราไปสอบสัมภาษณ์มันคือวันเขาเรียกไงวันปกตินะครับทุกคนวันปกติคือวันทำงานไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับวันทำงานแปลว่าอะไรช่วงเช้านะครับรถในเมืองพิษณุโลกเนี่ยโคตรติดนะครับนะแล้วมันจะมีช่วงเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนถ่ายคืออะไรเปลี่ยนถ่ายรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับใครที่สอบรอบบ่ายนะครับแนะนำว่าให้มาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับอย่างน้อยสองชั่วโมงนะครับก่อนที่จะทำการสอบสัมภาษณ์ควรมาถึงแล้วนะครับเพราะว่ามันมีเคสกรณีที่ว่า มาสอบสัมภาษณ์ไม่ทันนะครับไม่ทันเนื่องจากรถติดรถติดแล้วเดินไปไม่ทันก็มีนะครับต้องบอกว่ามีหลายคนที่มันเป็นเคสเหมือนปีก่อนๆมั้งนะครับที่มีการสอบในพิษณุโลกอ่ะถ้าใครวิ่งมาจากในเมืองอ่ะตอนนั้นมันไม่แน่ใจว่าสอบอะไรนะครับแต่เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะ ไปสอบสัมภาษณ์ไม่ทันนะครับอันนี้ก็ดีหน่อยที่เขาเลือกโซนนะครับมาอยู่ที่บึงราชนกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากตัวเมืองสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจเพราะเส้นทางนะครับเดี๋ยวเส้นทางให้เพื่อนๆดูนิดนึงเนาะ เส้นทางในการเข้าไปนะครับมันค่อนข้างที่จะ ทางทางทางหลักอ่ะมันยังโอเคอยู่นะครับทางหลักก็คือ เส้นเส้นที่ เลี่ยงมาจากตัวเมืองแล้วนะครับมันยังโอเคอยู่แต่พอเลี้ยวเข้าไปนะครับทุกคนนะเดี๋ยวกอให้ดูเนาะเนี่ยมันจะเขียนว่าสวนสาธารณะบึงราชนกนะครับอ่าพอเราเข้าไปนะครับก็จะเป็นถนน แบบว่า คู่ขนานนะครับอันนี้ยังโอเคอยู่นะครับ ถนนคู่ขนานคือสองเลนนะฝั่งละสองเลนนะครับโอเคอยู่แต่พอไปถึงตัว อ่าตัวนี้ครับ พาไปถึงตัวในส่วนของ เนี่ยตัวเขตที่เป็นในส่วนของสวนสาธารณะแล้วถนนจะแคบนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเราเลี้ยวซ้ายนะฮะไปที่โดมก็คือหอประชุมนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันยังพอได้อยู่นะแต่ว่ามันจะเริ่มเป็นสองเลนสวนกันแล้วนะครับ แล้ววันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ารถที่จะจอดเนี่ยน่าจะไม่พอนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งมาสอบเป็นพันคนนะครับ อาจจะไม่พอเพื่อนๆอาจจะต้องจอดเนี่ยตั้งแต่ทางเข้าด้วยซ้ำนะครับ อันนี้แนะนำไว้ว่าใครไปก่อนนะครับ ถ้ามีญาติพี่น้องไปด้วยให้เขาไปวนไปส่งนะครับ ที่ตัวอาคารแล้วก็ให้ญาติพี่น้องเนี่ยไปรออีกจุดหนึ่งจุดหนึ่งก็คือเนี่ยในส่วนของสวนสาธารณะนะครับ ที่อยู่ อาจจะเป็นโดยรอบบึงนะครับนะ อันนี้ต้องเตรียมให้พร้อมนะเนี่ยเพราะถนนมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ แคบถ้าเกิดคนมาอัดกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งคนก็หนึ่งคันใช่ไหมอันนี้แบบ คิดแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเตรียมตัวให้ให้ดีกว่านี้นะครับอืม ประมาณนั้นก็แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะครับผม ไปดูแล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังกันอีกครั้งกันแล้วกันนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะ ใครที่เตรียมตัวนะครับ ดูเส้นทางให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาการเตรียมตัวเรื่องเวลาด้วยนะครับ ไปให้ก่อนเวลานั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวไปพบกันที่สนามสอบกันแล้วกันครับ ใครมาเจอก็ทักทายกันได้นะฮะ โอเค แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ